ใครเคยเป็นสิวในหูกันบ้าง วันนี้ถ้าเราดูแลรักษาความสะอาดแต่ใบหน้าร่างกาย และส่วนที่เราลืมก็คือใบหู มันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เรามีสิวในหูได้ บางคนออกมาเป็นเม็ดตุ่มๆแดงๆ เวลาไปนอนทับก็จะเจ็บจะทรมานมาก หรือบางคนเหมือนในคลิปแบบนี้เป็นสิวอุดตัน และอุดตันทิ้งไว้นานมากจนสะสมเป็นรูใหญ่ก้อนใหญ่ ต้องคีบออกต้องเอาออกมันถึงจะหาย และวิธีป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นอีกคือ เราต้องรักษาความสะอาดเวลาอาบน้ำสระผมก็ต้องล้างใบหูเช็ดในใบหูทั้งข้างนอกข้างในด้วย เพื่อป้องกันการเกิดสิว ลดการสะสมของแบคทีเรียหรือเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้มันหลุดลอกออกก็จะลดการเกิดสิวที่ใบหูได้ หรือแม้แต่กระทั่งความเครียดหรือฮอร์โมนในร่างกายก็ส่งผลทำให้สิวเกิดขึ้นที่หูได้เหมือนกัน ถ้าสิวเกิดบริเวณใบหูภายนอกหูเรายังสามารถจัดการได้ แต่ถ้ามันเกิดข้างในรูหูและมีอาการเจ็บปวด ต้องรีบไปพบแพทย์นะ เพื่อจะได้ส่องกล้องวินิจฉัยว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร และจะได้แก้ไขให้ตรงจุดได้
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะ ปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ